นี่พี่น้องนี่แหละ มาถึงเรื่องราวของฤดูกาลหน่อไม้สั่น แกงหน่อไม้อ๋อเป็นอย่างแกงหน่อไม้คือมี <laughs> แกงหน่อไม้ใส่เห็ดนะคะ เห็ดก็มีสามอย่างเนาะมื้อนี้ มีเห็ดนี่ค่ะออเรนจิแล้วก็เห็ดหูหนูแล้วก็เห็ดอ่านางลมหลวงแต่ว่ามันดอกน้อยนะซื้อมานะคะ แล้วก็ตำพริกนะคะ แล้วจะมีกระชายหั่นฝอยอยู่ด้านล่างนะคะ หน่อไม้นี่คือเราอั่นเฮ็ดนั่นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ หมายถึงว่าเราถนอมอาหารไว้บ่จำเป็นต้องต้มอีกก็คือเอาไปแกงได้เลย ณ ตอนนี้คือน้ำยานางเฮาลงหม้อพร้อมแล้วนะคะ ไปชมกันเลย คือ ในตรงนี้ก็คือ จะมีหนังหมูเนี่ยค่ะ เพื่อให้เป็นน้ำนัวน้ำมันเนาะเออแล้วก็มีฟักทองเขาเอาลงไปก่อนพร้อมกับน้ำยานางนะคะ เพราะว่าอะไรให้ฟักทองหรือบักอึเฮานะคะเนาะสุกนะคะ แล้วเราก็ไอ้ตรงนู่นก็คือเขาสุกได้น้ำเดือดแล้วก็คือเราลงพร้อมกันหมดเลยถึงพริกถึงอย่างทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะคือลงเลยในนี่ก็จะใส่เกลือลงไปแล้วยังไม่ปรุงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะเทอันนั้นลงเลยหอมหอมหอมน้ำยานางพี่น้องเก็บแล้วก็มาปั่นเลยนะ มีลูกโดดพร้อมเลยอันนี้คือพริกกับกระชายด้วยค่ะ นี่ค่ะ เราสามารถลงพร้อมกันเลยเพราะว่าน้ำเดือดแล้วเนาะค่ะ คือว่า เอ่อเดี๋ยวเดือดอีกสักพักนึงเราก็ค่อยมาปรุงเนาะค่ะ ปรุงเครื่องตามชอบโอ้เห็ดมื้อนี้จุกๆเลย <laughs> ว่าแม่นหน่อยๆบ่แม่นอีกคือเก่าบ่โอ้พี่น้อง แต่หน่อไม้นี่สิทุบเอาเด้ ม้วนที่ยำก็มีอยู่แต่ว่ามักแบบนี้นะคะ ทุบปั๊วปั๊วปั๊วโอ้แม่พาเฮ็ดเนาะ ยังจำรสชาติได้ตลอดนะคะ อือหือ หล่น <laughs> เต็มหม้ออีกเหมือนเดิมนะคะ นะคะ เดี๋ยว เราก็จะให้เขาเดือดสิบ้านค้นเนาะค่ะเนาะ ให้เพิ่นเดือดพุดๆๆคือเนาะเขาร้อนแล้วแต่เราเอาอันส่วนประกอบนี้ลงแล้วเขาก็จะนี่นะคะเร่งแก๊สสักแป๊บก่อน นะคะแล้วเดือดพุดๆนี่เรามาดูอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะ แล้วหลังจากนั้นเราจะปรุงนะคะปรุงก็คือปรุงทั่วๆไปอาหารอีสานบ้านเฮาน้ำปลาแดกปลาร้านี่แหละค่ะ จุดหัวใจสำคัญของอาหารบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะก็หมายถึงว่าอาหารอีสานเฮานั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ สุดยอดน้ำยานางโอ้ยเบิ่งดูพี่น้องพุ่น นะคะเก็บสดๆแล้ว ทุกมื้อนี่ผัดบ่ต้องย่องมือเด้พี่น้องมีเครื่องน่ะปั่นจืดโลด เขียวย่องพุ่นเด้เออนะเดี๋ยวมาชมกันค่ะตอนเพิ่นเดือดพุดๆเนาะค่ะเนาะตอนเพิ่นอ่าเห็ดสุกแล้วเฮามาปรุงกันอาดพี่น้องเดือดพุดๆแล้ว เดือดขนาดนี้เราอ่าจืนเรียกว่าจืนเนาะพี่น้อง ปลาร้าขวดหมดพี่น้องก็เลยต้องเอาปลาร้าตัวเป็นปลากระดีขอดเกล็ดตัดหัวอย่างดี ส่วนมากจะเอาไว้จะตำแจ่วหรือตำบองกิน แต่วันนี้เราจะมาใส่นี่มันหอมแซ่บคือกันพี่น้อง นะคะจะจืนเอาเนื้อแล้วก็ปลาแดกลงเนาะค่ะเนาะเฮ็ดจั่งซี้ค่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆจนพู้นล่ะค่ะ คือน้ำร้อนๆจั่งซี้นะคะเขาก็จะ ความนัวของเนื้อปลาร้าก็ออกมานำเนาะพี่น้อง นี่นะคะ เฮ็ดจั่งซี้ไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเฮ็ดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มีตะแกรงอยู่เดะแต่บ่ได้เอาตะแกรงออกมากรอง ผลสุดท้ายก็ต้องใส่ตะแกรงพี่น้องมันร้อนมือ <laughs> แบบนี้ง่ายกว่า ตะแกรงเคี่ยๆให้ไอ้ ตัวปลาร้านะคะมีเนื้อเขาได้ลงไปนี่ความนัวอีกจุดหนึ่งนะคะที่ว่าแซ่บหลายเนาะพี่น้องกินนี่โอ้ยซดน้ำนี่ปาติโธน้ำปลาร้านัวๆแกงอาหารบ้านเฮานี่พี่น้องเอ้ย สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ อื้อหือยิ่งเป็นปลาร้าปลากระดีขอดเกล็ดตัดหัวอร่อยอย่างดีเลยนะเนี่ย ข้อยมักซื้อแต่หมู่นี้ล่ะมาไว้ถ้ากิน โอเคค่ะ หอมพี่น้องหอมห่วยห่วยเลยนี่ใส่แต่น้ำปลาร้าซื่อเด้นี่ นะคะเอาลองซิมเบิ่งดูล่ะห่ามันแซ่บเข้ากันนี่ยังไม่ปรุงนะคะแต่ใส่แต่น้ำใส่แต่ปลาร้าที่นั่นลองเบิ่งก่อนนะ บ้าแค่นี้ก็นัวแล้วเด้พี่น้อง แต่ว่าก็ปรุงอะไรเนาะใส่เพิ่มอีกจักหน่อยกันเด้อเครื่องปรุงพี่น้อง อะไรนะก็ ผงนัวผงปรุงทั่วๆไปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยหอมห่วยห่วยอ่ะ อันนี้รสดีนะคะ ป๊าดพี่น้อง หิว ได้กลิ่นแล้วหิวเลยอ่ะผง อ่ะเพิ่มแค่นั้นแหละ สอง ช้อนชาเล็กๆอ่ะ น้ำปลานะคะ สักหน่อยอ่ะไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าเรามีเกลือแล้วปลาร้าก็นัวได้ใจเราแค่นี้ละค่ะ ป๊าดจิโถ ซิมซิมซิมอีกจักรอบดู ฮ้ายพี่น้องเอ๋ยพูดอะ เห็ดเขาก็สุกแล้วล่ะ ป๊าด เหลืออีกอย่างหนึ่งลืมมาออกมาแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ เราไม่มีข้าวเบียร์คือเพิ่นเนาะพี่น้อง เราก็ใส่ข้าวคั่วค่ะเด้อ หอมคือกันพี่น้องเอ๋ย แค่นี้ก็พอละเพราะว่ามันแซ่บมันนัวอยู่แล้ว ใส่หลายมันก็จะเป็นหนืดๆข้นๆเนาะก็สิบ่ได้ซดน้ำเอาเพิ่มอีกจักหน่อยก็ได้ โอ้ยเว้ามาพุ่นพี่น้องเอ้ย คนคนโอ้ยหอม หอมเลยอะบอกตรงๆเลยพี่น้องถ้าผู้ใดบ่เคยใส่ข้าวคั่วในแกงหน่อไม้ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง มันจะหอมทะลุเลยแหละหอมแบบเป็นเอกลักษณ์อะนะถ้าผู้ใดใส่แต่ไอ้ข้าวเบือหมายถึงว่าข้าวเหนียวที่อันนั่นน่ะมันก็แซ่บอีกแบบนึงแต่ว่าเพิ่มความหอมนึกตัวนี้เลยพี่น้องเนี่ยค่ะ โอ้โหสุดยอดเบิ่งแม่เจ้าโว้ยจะเอาอะไรมาแลกเนาะสันบ่ต้องเด้อค่ะคอยเว้าตอนนี้นะชั่วโมงนี้กินอันนี้แหละค่ะว่าซั่นอื้อหืออย่าเว้าหลายยายห่างซิมเบิ่งกันนะเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ยฮ้อนอยู่เด้ฮ้อนอยู่เด้ปาติโทโพดโพละบาดนี่นัวได้ใจพอดีเป๊ะเวอร์เลยพี่น้องอะไรต่อไปตบท้ายด้วยอ้าวสั่นยื้อ <laughs> นี่ค่ะพัวลงไปโอ้ยสุดยอดสุดยอดแกงหน่อไม้ปีดแกดโอ้โหแม่เจ้าโวยปื้ยเฮ้อเฮ้อ อี พี นี้ว่าซั่นแกงหน่อไม้ใส่เห็ดพี่น้องพูดอะว้าวดูชัดๆอีกรอบป้าดพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเต็มหม้ออันนี้เขาเรียกว่าป๊าดไปไปไปใส่ถ้วยใส่จานอย่ามาตักอ่างอย่ามาค้นอ่างเพิ่นป๊าดพี่น้องแซ่บแซ่บอีหลีเสร็จสรรพเรียบร้อยลงในถ้วยพี่น้องเอ้ยเราเบิ่งมาเด้อมาเด้อสดน้ำกันฮ้อนๆเด้สิบ่ได้กินในเบิ่งดอกพี่น้องมันฮ้อนอยู่ตักใส่ถ้วยให้เบิ่งนะป๊าดพี่น้องเอ้ยอื้อจุกๆเลยว่าซั่นยังเหลืออยู่ในหม้ออีกหน่อยนึงอยู่นี่ล่ะค่ะแกงแบบแซ่บๆจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยลองดูนะคะแซ่บนัวแต่ว่าผู้ใดก็แกงเป็นกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะใหม่แต่ว่าอย่างที่สุดแล้วบางคนเพิ่นก็ตำข้าวเบียร์นะแต่ส่วนมากข่อยข่อยบ่ได้มีข้าวเหนียวอันมาหนึ่งเรื่องข่อยก็สิใส่อ่าข้าวคั่วเนาะค่ะถ้าเรานั่นเอาเราบ่มีข้าวเหนียวแบบซื้อพี่น้องเออซื้อข้าวคั่วเนาะเจ้าใดที่เพิ่นคั่วหอมๆใหม่ๆนี่เอ้ยพี่น้องเอ้ยสุดยอดฮ้อนอยู่เด้นี่พี่น้องพูดอะนี่ก็เห็ดอื้อหือพูดอะโอ้โหพี่น้องเอ้ยนะคะสุดยอดอาหารอีสานบ้านเฮาแกงหน่อไม้หรือจะเรียกง่ายๆว่าแกงเปอะแกงหยังก็ได้เนาะพี่น้องนั่นแหละค่ะความอร่อยก็คือน้ำปลาแดกปลาร้านัวๆแซ่บตลอดกาลอยู่แล้วอาหารพื้นบ้านเฮาช่วงนี้ อี พี นี้ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามารับชม ซดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มันฮ้อนอยู่ จับมันฮ้อน เอ่อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอบคุณที่เข้ามา Subscribe กดไลค์ กด love คอมเมนต์นะคะ Thank you very much แล้วก็ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจทุก เอฟ ซี แอดมินที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจ ที่มาชมคลิปวิดีโอ ก็ทำง่ายๆ สไตล์อาหารพื้นบ้านเราตามฤดูกาลเนาะค่ะเนาะ กินแซ่บกินนัวบ้านเฮา ครัวในบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง เฮาปรุง เฮามีวัตถุดิบ เฮ็ดไปค่ะ แซ่บได้ กินอิ่มอร่อย นอนหลับ นี่คือสไตล์ในครัว ลุยเลาะจ้า ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย